สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา present ประวัติและวิวัฒนาการของโทรศัพท์เคลื่อนที่และสมาร์ทโฟนนะคะดิฉันนางสาวเบญญาภา หุตามงคลค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิศรา คุปปัญยงค่ะ ประวัตินะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์มือถือ เป็นอุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ลักษณะเดียวกับโทรศัพท์บ้านค่ะ แต่ไม่ต้องการสายโทรศัพท์จึงทำให้สามารถพกพาไปที่ต่างๆได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิวัฒนาการนะคะ เริ่มตั้งแต่ยุค 1G ค่ะ ยุค 1G เริ่มตั้งแต่ ยุคแรกๆนะคะ เป็นระบบอนาล็อกค่ะ ยุคนี้เราสามารถใช้งานทางด้าน voice ได้เพียงอย่างเดียวค่ะ ยุคที่2นะคะ มีการพัฒนาการส่งคืนทางคลื่นวิทยุค่ะ จากแบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลค่ะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานทางด้านข้อมูลได้ นอกเหนือจากบริการเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น 2.5 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เป็นยุคที่อยู่ระหว่าง 2G และ 3G ค่ะ ซึ่ง 2.5 เป็นยุคที่มีการนำเทคโนโลยี GPRS มาใช้เพื่อเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูลให้มากขึ้นค่ะ
ยุค 2.75G นะคะ คือยุคที่ต่อเนื่องมาจาก GPRS แต่จะมีการพัฒนาความเร็วในการส่งข้อมูลเพิ่มสูงขึ้น เทคโนโลยีที่สามารถเพิ่มความเร็วในการรับส่งข้อมูล EDGE ซึ่งจะมีความเร็วมากกว่า GPRS ประมาณ 3 เท่าค่ะ ยุค 3G นะคะ เทคโนโลยีการสื่อสารในยุคที่ 3 นั้นจะเป็นเทคโนโลยีที่ผสมผสานการรับส่งข้อมูล และเทคโนโลยี ที่อยู่ในปัจจุบันเข้าด้วยกัน ยุค 4G ระบบโทรศัพท์มือถือที่กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาและทดสอบ เชื่อกันว่าโทรศัพท์มือถือในยุคนี้จะสามารถสนับสนุนแอปพลิเคชันที่ต้องการ แบนด์ วิธีสูงเช่น ความจริงเสมือน 3 มิติ หรือระบบวิดีโอที่โต้ตอบได้เป็นต้นค่ะ ก็ นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ